สวัสดีครับจาก STE iT Channel ครับ คลิปนี้มีวิธีมาแนะนำกันนะครับ จะเป็นวิธีการลบรูปนะครับที่โพสต์ไปแล้วใน Facebook ของเรากันนะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับก็จะทำผ่านในส่วนของ Facebook ที่มือถือของเรากันนะครับ ส่วนวิธีการและขั้นตอนจะเป็นยังไงมาดูกันได้เลยนะครับ เริ่มต้นเข้ามาในส่วนของ Facebook กันได้เลยครับ หลังจากนั้นก็ให้เราไปที่ส่วนของ จุด 3 จุดนะครับ ในส่วนของที่โพสต์นะครับของเราที่ต้องการที่จะลบรูปกันนะครับ ก็ให้เราทำการคลิกไปที่ส่วนของจุด 3 จุดในโพสต์กันได้เลยนะครับ หลังจากที่เราคลิกส่วนของจุด 3 จุดกันแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดมาจะมีในส่วนของ Pop up นะครับแสดงขึ้นมา หลังจากที่ Pop up แสดงขึ้นมาแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดไปก็ให้ทำการคลิกไปที่ในส่วนของเมนูนะครับ ที่เขียนว่าการแก้ไขโพสต์ใน Pop up กันได้เลยนะครับ หลังจากที่เราคลิกแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาในส่วนของหน้าการ แก้ไขโพสต์ของเรากันนะครับ เมื่อเราเข้ามาในส่วนของหน้านี้แล้วนะครับ ขั้นตอนถัดไปก็ให้เราทำการคลิกไปที่ส่วนของ รูป กันได้เลยนะครับ ก็จะคลิกรูปใดรูปหนึ่งก็ได้นะครับ เมื่อเราคลิกแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาในส่วนของหน้าการ ลบ รูปของเรากันนะครับ หลังจาก เมื่อเราเข้ามาในส่วนของหน้านี้แล้วนะครับ ก็ให้ทำการคลิกไปที่ส่วนของเครื่องหมาย X นะครับ ในส่วนของรูปนะครับที่เราจะต้องการลบกันนะครับ โดยที่ผมก็จะลบในส่วนของรูปรูปนี้กันนะครับ หลังจากที่เราลบรูปกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เลือกลบรูปไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ โดยที่ผมจะลบไปประมาณ 2 รูปนะครับ ก็ให้ทำการคลิกไปที่ส่วนของแท็บเมนูนะครับ ที่เขียนว่า ถัดไปด้านบนขวามือกันได้เลยนะครับ เมื่อเราคลิกกันแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาในส่วนของหน้าโพสต์กันนะครับ ก็จะเห็นนะครับว่าในส่วนของรูปที่เราลบไปแล้วนะครับ ก็จะไม่มี ในหน้าโพสต์ของเรากันนะครับ หลังจากที่เราตรวจสอบความเรียบร้อยกันแล้วนะครับ ในส่วนของขั้นตอนถัดไป ก็ให้ทำการเลือกไปยังส่วนของแท็บเมนูนะครับ ที่เขียนว่าบันทึกด้านบนขวามือกันได้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับส่วนของระบบนะครับ ก็จะบันทึกในส่วนของ โพสต์ของเรานะครับ ที่ได้ทำการเปลี่ยน ไปแล้วนะครับ หลังจากนั้นเราจะมาตรวจสอบกันที่โพสต์ของเรากันนะครับ เมื่อเรามาตรวจสอบที่โพสต์ของเรากันนะครับ ก็จะเห็นนะครับว่าก็จะ ไม่มีในส่วนของรูปนะครับที่เราได้ทำการ ลบออกไปแล้วเมื่อสักครู่กันนะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับสำหรับในคลิปนี้ คลิปแนะนำวิธีการลบรูปในโพสต์ Facebook นะครับที่ โพสต์ออกไปแล้วนะครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับผมนะครับในส่วนของ STE iT Channel นะครับ ก็ต้องขอบคุณและสวัสดีทุกท่านกัน นะครับ